นาชา เมื่อกี้ทำอะไรคะเออ
ตื่นมาอารมณ์ดีค่ะ
อ๋อ มันมีของในนั้นแล้วหนูจะมุดเหรอลูก ไหนอะไร อ๋อ ลูกบอล
คนเขาเมื่อกี้
เอาลูกบอลใช่ไหมคะลูก
ให้ให้กับไกด์อยู่ให้ไหม
เอาไหมให้กับกาหยิบไหมคะ
เอาไหม
โอเค ยิ้มหวานก่อนนายหันมายิ้มหวานทำตาหวานให้กากาก่อน
คิดอะไรกัน
อืออือ
อ้าวได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่าสวยๆก่อน
มันเก่งไหม
เก่งเขางงว่าจะคิดถึงขอบคุณสองสองอย่างเลยค่ะ
เอาหมด มีอีกเหรอ
มีอีกเหรอคะ
หมดแล้วลูก
นั่งขาสวยๆให้ให้กากาดูก่อนค่ะ นั่งขาสวยๆให้กากาดู
หมดแล้วลูก
ขานั่งดีๆทำไงคะนั่งดีๆนั่งดีๆ
อ่าอ่า อ่ากากาดูนะหนูนั่ง
กากาดูนะกากาดู
ไหนท่าสวยๆนั่งยังไงนะคะ ไหนดูซิ
นั่งยังไงคะ
สวยๆยังไงคะ
ไม่นั่งเลย
นั่นคือการยืน